เริ่มทำการขุดคลองไส้ไก่แล้วครับผม กับเจ้า SK 200 SM ครับ อาเจเรซซิ่งครับ หน่วยที่ 1 ของพวกเราครับ แต่ปัญหาของคลองไส้ไก่บ่อนี้ก็เนี่ย พื้นที่ข้างบนนี่เป็นน้ำครับผม ตัวปัญหาเรื่องของความคงทนของหน้าดินเลยฮะ เพราะว่าขุดไปมันจะพังครับผม มันเป็นดินร่วนปนทรายครับ ขุดไปด้วยตักน้ำไปด้วยครับเนี่ย ก็ระหดเลยครับ น้ำทิ้งก่อนครับ ปัญหาหน้างานนี้ครับผม ถ้าน้ำขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะปั้นคันยากครับ ให้มาดูทีมงานของเราขุดคลองไส้ไก่ครับผม โอ้ ดินนี่เนาะครับ แต่ชั้นล่างเป็นดินเหนียวไว้จริงครับผมเนาะ แต่ชั้นบนนี่ครับเป็นดินร่วนปนทรายแล้วก็ดินชุ่มน้ำไปแล้วครับ มันก็จะยากนะครับผม นี่ครับดินกรวดครับด้านบน ไม่รู้ว่าเราจะมาเคลียร์ริ่งได้หรือเปล่า มันจะออกมารูปไม่สวยงามเพราะว่ามันจะเจอดินที่ชุ่มน้ำงี้ฮะ ต้องมาดูเจ้าทักษะเจ้าเจดนะครับ จารย์เจดของเราครับว่าจะเอาวิธีไหนครับ ถึงจะให้มันรอดไปได้ฮะ ดินไม่มีทรุดครับผมดูฮะ ชั้นล่างคือแห้งกรังครับ เพราะว่าดินความชื้นลงไม่ถึงครับผม ดินลงไม่ถึงชั้นล่างแน่นอนครับ ชั้นล่างนี่คือเหนียวกังเลยครับ ก็ต้องแต่งไปเลยครับเนี่ย ปัญหาของหน้างานของเราเนี่ย แล้วดินจะอยู่หรือเปล่าแค่นั้นนะครับ เพราะว่าเรามาแต่งทำเป็น พอเราจะทิ้งเบิร์มเนาะ มันก็ไม่ได้ มันไม่อยู่เนี่ย มันเป็นดินเหลวครับผม หาวิธีไหนครับถึงจะรอดครับ ดินผสมน้ำครับเนาะ ตอนขุดบ่อไม่มีปัญหาครับ เพราะว่ามันขุดไปแล้วมันใหญ่ครับเนาะ มันก็เอาดินผสมน้ำไปเรื่อยๆ ได้ แต่เอาคลองไส้ไก่ดีครับ มันเป็นเส้นนะครับ แต่ท่านเจ้าของแปลงท่านเข้าใจครับ บริบทพื้นที่แล้วก็หน้างานของท่านครับ ดินตรงนี้ครับ ถ้าเจอน้ำจบครับ ถ้าฝนมาวันนี้จบครับ เรื่องติดมันไม่ติดครับ แต่ว่ามันจะทำได้ไม่สวยแค่นั้นแหละครับผม กับคลองไส้ไก่ของแปลงพี่เนียมครับ พิกัดที่บ้านนกกะเรียนครับผม ตำบลสะเดา อำเภอพลับพลาชัยครับผม ทำงานลำบากนะครับผม ดินอย่างเงี้ย มันทำได้ไม่สวยครับ คือดินมันเปียกน้ำครับ ถ้าดินมันชุ่มน้ำแล้วเป็นดินร่วนปนทรายครับ ทำขุดไปก็ไหลลงไปเรื่อยครับเนาะ แล้วเราก็ทำออกมามันจะได้ไม่สวยงามครับ รูปก็ไม่ได้สวยครับ แต่งแรงก็ไม่ได้ครับ พังครับ ปั้นคันนาได้หน่อยครับ แต่เอาความสวยงามมันก็จะไม่ได้ครับเนาะ ความสวยงามเพราะว่าดินมันน้ำมันไหลลงมา มันกัดเซาะแล้วก็พังลงมาเรื่อยๆ ครับ ไม่เกินชั่วโมง 2 ชั่วโมงครับ จบกับคลองไส้ไก่ของพวกเราครับ กับทีมงานสำหรับขุดโคกหนองนาครับ กับหน่วยที่ 1 เจเรซซิ่งครับ อยู่คนเดียวครับ วันนี้เราอยู่ด้วยกันสองคนครับ คนขับกับคนถ่ายยูทูบครับ ทั้งวันครับ ตั้งแต่เช้าครับ ยังไม่ได้ไปไหนแล้วครับวันนี้ อยู่ด้วยกันสองคนครับ เมาะๆแมะๆเนี่ยแหละครับเนาะ ทีมงานก็หายก็ลากันหมดครับเนาะ แล้วก็อาจารย์ปลั๊กก็ไปอยู่ที่ลำดวนครับ ดินอย่างนี้ฮะ ถ้าไม่พังนี่สวยงามมากครับ แต่ว่ามันมีปัญหาที่มันพังครับเนาะ เพราะดินข้างบนมันชุ่มน้ำไปแล้ว นี่ขุดออกมาคลองไส้ไก่จะสวยงามเลยครับผม คลองไก่ของเราเกินเกินแน่นอนครับ เจเรซซิ่งครับ จะไม่ได้ใช้กีครับผม ใช้ข้างๆ คมกีครับ เกาเลย เราน่าจะขุดเกินแบบหน่อยๆ แล้วครับ เพื่อความสวยงามครับผม เพราะว่าถ้าขุดตามแบบที่ปักหมุดนี่ครับ มันจะเหลือที่นาเล็กมากครับ แล้วก็แทบมองไม่เห็นอะไรเลยครับ เราก็เลยเผื่อออกไปข้างนอกนิดนึงครับ เผื่อให้มันได้สวยงามกว่านี้ครับผมเนาะ ให้มันดูดีกว่านี้นะครับผม คลองไส้ไก่ก็ยังเป็นคลองอะไรครับตอนนี้ มันยังไม่สวยงามเลยฮะ พูดน้อยครับช่วงนี้ หิวข้าวครับ ยังไม่ได้ไป ว่าจะออกไปกินข้าวครับ ก็เลยเห็นว่าเราได้ขุดคลองไส้ไก่แล้วขออีกสักคลิปหนึ่งครับผม แต่เอาหิวข้าวจริงครับนะ ตาลายมาแล้ว ร้อนด้วย ตาลายแล้ว <laughs> โอ้เนาะ หิวออกสื่อ หิวออกอากาศเลยครับตอนนี้ หิวออกอากาศครับ แล้วก็แดดร้อนจัดๆเลยครับ ร้อนมากๆเลยครับเนี่ย ก็ทางขึ้นของเราก็จะวนนี้ครับผมเนาะ ขับไปขุดไปฮะ ขุดไปวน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  ถอยมาถอยมา แล้วก็เข้ามานี่ครับผมเนาะ แล้วขึ้นมาครับ ทางขึ้นกลับบ้านครับผมเนาะ นี่ฮะ เป็นเส้นนี้ฮะ ด้านล่างเป็นดินเหนียวครับ เป็นดินกรวดครับผม แต่ว่ามันจะพังด้านบนนี่แหละครับ มันทำให้ไม่สวยงามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับเนาะ ทีมงานรถขุดรถปั้นโคกหนองนาครับ ที่ทำการของเราอยู่ที่ตำบลหนองตึง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ บ้านโนนแดงครับ โรงงานที่ตั้งของพวกเรา ที่ตั้งรถที่จอดรถครับ ที่ประสานงานก็ผ่าน YouTube ได้เลยครับ หรือว่าผ่านเบอร์ที่ไว้ใน YouTube เลยครับเนาะ ใครอยากได้โคกหนองนา หรือท่านใดที่สนใจเรื่องโคกหนองนา FC ท่านใดที่ชมโคกหนองนา หรือว่าท่านใดที่เข้ามาดู และชอบเรื่องโคกหนองนาโมเดล อยากให้เราไปจัดการบริหารให้ ยินดีครับผม เพราะว่าผมมีประสบการณ์เรื่องการทำโคกหนองนาครับ 1 ไร่ 3 ไร่ 5 ไร่ 10 ไร่ ทำได้หมดครับ พวกเราทำมาเป็นร้อยกว่าบ่อแล้วครับ ถือว่าเจอทุกบริบท หน้างานฉุกละหุกขนาดไหนเราต้องสู้ครับ เราเจอมาหลายๆ หน้างานครับ งานสะดวกงานสบาย ถ้างานสบายไม่บ่นครับ เก็บเงียบกริบครับ เงียบเอาครับ ถ้าพองานไหนยากก็บ่นแล้วครับ คนนี่คือนิสัยของคนครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะ ให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ กับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนา กด Subscribe ครับเนาะ ให้กำลังใจครับ ติดตามพวกเราด้วยครับ สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ กับน้องๆ ครับเนี่ย มืออาชีพแล้วครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ ไล่น้ำก่อนครับ ถ้าไม่ไล่น้ำไปมันจะขุดแล้วมันเจอดินเจอน้ำมันลำบากครับ กั้นน้ำไว้ก่อน